ไปที่จังหวัดภูเก็ตนะครับ จังหวัดภูเก็ตมีการจัดพิธีมอบเงินพระราชทานขวัญถุงกองทุนแม่ของแผ่นดิน ประจำปี 2567 เพื่อให้หมู่บ้านชุมชนนำไปต่อยอดกระบวนการต่อสู้กับปัญหายาเสพติดตามแนวทางสันติวิธีครับ นายโสพล สุวรรณรัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตเป็นประธานพิธีมอบเงินพระราชทานขวัญถุงกองทุนแม่ของแผ่นดินจังหวัดภูเก็ตประจำปี 2567 และมอบพระบรมฉายาลักษณ์สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงให้แก่หมู่บ้านต้นกล้ากองทุนแม่ของแผ่นดินจำนวน1ชุมชนเพื่อให้หมู่บ้านกองทุนได้นำเงินพระราชทานไปใช้ประโยชน์กับชุมชนในการแก้ไขปัญหายาเสพติดโดยมีนางมุกดาลิมนุกูลพัฒนาการจังหวัดภูเก็ตผู้อำนวยการสำนักงานป้องกันและปราบปรามยาเสพติดภาค 8 พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการและเครือข่ายกองทุนแม่ของแผ่นดินจังหวัดสงขลา เข้าร่วมณห้องประชุมราวัยอาคารอาภูเก็ตโฮเทลวิทยาลัยอาชีวศึกษาภูเก็ต
สำหรับกองทุนแม่ของแผ่นดินเกิดขึ้นเนื่องจากสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงทรงมีความห่วงใยต่อปัญหายาเสพติดที่ส่งผลกระทบกับความเป็นอยู่ของประสบนิกรชาวไทยทุกคนโดยพระราชทานทรัพย์ส่วนพระองค์เป็นเงินประเดิมเริ่มต้นกองทุนให้เป็นเงินตั้งต้นแห่งความดีงามซึ่งในส่วนของจังหวัดภูเก็ตได้มีการดำเนินงานกองทุนแม่ของแผ่นดินมาตั้งแต่ปี 2548 ถึง 2566 รวมจำนวน 142 หมู่บ้านชุมชน และในปี 2567 มีหมู่บ้านต้นกล้ากองทุนแม่ของแผ่นดินจำนวน1ชุมชนเข้ารับเงินขวัญถุงพระราชทานกองทุนแม่ของแผ่นดินคือชุมชนเจ้าฟ้าเขตเทศบาลนครภูเก็ตทำให้จังหวัดภูเก็ตมีชุมชนที่เข้าร่วมกองทุนแม่ของแผ่นดินรวมทั้งสิ้น 143 แห่งโดยมีบทบาทสำคัญในการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในจังหวัดและเพื่อสืบสานปณิธานหมู่บ้านกองทุนแม่ของแผ่นดินโดยมีจุดมุ่งหมายในการลดและควบคุมปัญหายาเสพติดและต่อยอดสู่การป้องกันและแก้ไขปัญหาสังคมอื่นๆ